ประกอบพิธีบวงสรวงพุทธาเทวาภิเษก เหรียญปกประคามเสาห้าอัคคสาโรแปดแปดซึ่งในวันนี้เป็นวันเสาร์เดือนห้าปีขาน เป็นวันมหาอุดมมงคล ลำดับต่อไปกราบเรียนเชิญคุณสุรเชษฐ์ซื่อมากคุณสุรเชษฐ์ซื่อมากนะครับพี่แม็กได้จุดธูปเทียนบูชาเทพพยดาเจ้าสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นบาดาลเป็นลำดับต่อไปกราบเรียนเชิญครับ พุทโธสัพพัญญุตญาโน ธัมโม โลกุตโร วโร สังโฆมัคคาภรัตโทจา อิเจตังรัตนาตยัง เอตัสสะอานุภาเวนะ สัพพะทุกขาอุปัตถวา อันตรายาจนะสันโต สัพพะโสทีพระวัน ตุเม พุทธังเทวานังชัยมังคลัง ธัมมังเทวานังชัยมังคลังสังฆังเทวานังชัยมังคลัง
บวงสรวงจุดประทัดเลขเด็ด เก้าห้าเจ็ดเจ็ดสาม พระนาคปรกมะขามเสาห้า รุ่นแรก หลวงพ่อรวยจุดเทียนชัยนั่งปรก พร้อมด้วยพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลวงพ่อเชย เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วัดมาบตาพุธจังหวัดระยองได้มีพิธีบวงสรวงพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคล พระนาคปรกมะขามเสาห้ารุ่นแรกหลวงพ่อรวยอัคคสาโรพระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดมาบตาพุธจังหวัดระยอง ศิษย์สืบทอดสายพุทธาคมหลวงปู่หินวัดหนองสนม ซึ่งมีเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินเข้าร่วมพิธีเสกด้วย เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีพิธีบวงสรวงเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยพราหมณ์หนูอ่านองค์การบวงสรวงอัญเชิญเทพเทวา และกล่าวอัญเชิญองค์ท้าวเวสสุวรรณ มีการจุดประทัดถวายหางประทัดได้หมายเลข เก้าห้าเจ็ดเจ็ดสาม ซึ่งกล่าวกันว่าน่าจะเป็นเลขเด็ด จากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลพระนาคปรกมะขามเสาห้ารุ่นแรกโดยมีหลวงพ่อรวยอัคคสาโร เป็นประธานในพิธี จุดเทียนชัย และนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกพร้อมด้วยหลวงพ่อเชยวัดกระเฉดระยองพระครูพรหมจริยาจารย์วัดเพตราสุขารมระยอง หลวงพ่อรวยดับเทียนชัย กล่าวสำหรับพระนาคปรกมะขามเสาห้า รุ่นแรกวัดมาบตาพุธจังหวัดระยอง เรียกว่าเป็นเจตนารมณ์ที่ตั้งใจของลูกหลานชาวบ้านมาบตาพุธ ที่ร่วมใจกันสร้างพระรุ่นนี้ขึ้นเพื่อถวายให้กับหลวงพ่อรวยพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง และวัดมาบตาพุธเพื่อนำรายได้ไปก่อสร้างต่อเติม วัตถุสถานภายในวัดให้เจริญรุดหน้าขึ้นไป สร้างในรูปแบบพระโบราณของชาวระยองที่ไม่เน้นสีสันลงยาทำเพียงเพียงเนื้อเน้นๆให้เห็นเอกลักษณ์ความชัดเจน ความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์
ท้าววิรุฬ ผู้ปกปักรักษาสวรรค์ชั้นยามาลัยเปิดทิศทักษิณเปิดประตูเงินเปิดประตูทองเชิญท้าวเวสสุวรรณยมราชาโนเจ้าแห่งยักษ์ผู้ปกปักรักษาดุสิตาสวรรค์เปิดเมืองทิศอุดรเปิดประตูเงินเปิดประตูทองเชิญท้าวร่ำรวยสมปรารถนาเชิญท้าวสมหวังเชิญท้าวสำเร็จประทับเทียบประทานพรสู่สถานมณฑลพิธีณการบัดนี้ด้วยเถินเชิญพระราหูพิเภกทศกัณฐ์กุมภกันอินทราชิตรามสูรท้าวคิรีเนตรท้าวเวสสุวรรณท้าวสหัสกัน
ช่วยเขียนให้ด้วยนะ เก้าห้าเจ็ด
ทศคีรีวันทศคีรีธรนากาตะไรไตตึงวิดุลกำบัง
เจ็ดสามฮะ อุ้ยมันมืดอ่ะ
มยราภบินาภูมิคุณอีกทั้งท้าววิดุลหูวิดุลหกวิรุณปักนนทยักษ์อานันตยักษ์สาตาคีรียักษ์เหมวันตยักษ์อาวกยักษ์วอนขอพรปู่องค์ฤทธาเวทมหาสุวรรณปิยะทรงนนท์สู่พิธีให้เป็นเศรษฐีทุกคนปู่ช่วยมา
เก้า เก้าห้าเจ็ดเจ็ดสามมาเก้าห้าเจ็ดเจ็ดสามตัวมันเล็กหน่อยฮะ เขียนให้ด้วยนะเขียนให้ด้วยนะครับ เอาด้านนี้ดีกว่า
บันดาลมาดลให้ทุกคนโชคดีวอนขอพรโอมันเชิญมาโปรดเมตตาดลใจสุขใจทุกที่สาพระทุกโรคร้ายอย่าได้มีปู่ช่วยมายินดีสมหวังดังวาจา วอนขอพรน้อมดุษฎีไร้ลาคีมีเงินทองมากองตรงหน้าได้มีกินทั้งทรัพย์สินเงินตาองค์เวสสุวรรณลงมาช่วยให้แรงใจวอนขอพรประธนาบดีโปรดปราณีเมตตามาอยู่ใกล้ๆอิติปิโสวิงวอนประทานพรชัยยมราชาโนไทยท้าวเวสสุวรรณโนสุขังวอนขอพรมหัทธราไหลลงมาเป็นเพชรเป็นทองสะพังให้อุดมสุขสมมีพลังให้มีชื่อเสียงโด่งดังก้องไปทั่วโลกาวอนขอพรกุเวรุสีเวสสุวรรณนี้ดลใจให้ลูกทั่วรา ให้สดชื่นรื่นลมสมมุราท้าวเวสสุวรรณยมราชาโนเจ้าแห่งยักษ์สถิตประทับเทียบประทานพรนิสินโนสิริสัมปันโนปุริสาสนิธิอยังปริภาสาพหุชนะหิตังโหตุปุริสาสปะเรติอันตรายโยวินาสันติสุวรรณโนมหัทธโนสัมโภคราพังปฏิรุโตสังวิภคันติสังวิภคันติสังวิภคันติปุริสาสพระสิทธิเมน้อมทูลเชิญพระยาปุริสาอมาตย์ผู้ดูแลทรัพย์สินเงินทองแก่องค์ท้าวเวสสุวรรณขอพระองค์โปรดประทานสัพพพรชัยประทานทรัพย์ประทานเงินทองประทานโชคลาภสู่กองวัตถุมงคลพระนาคปกเสาห้าอัคคสโรแปดสิบแปดและประทานพรสู่กองวัตถุมงคลเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินประทานทรัพย์สินเงินทองแก่รองอำนวยไตรรัตน์รองนายกเทศมนตรีมาบตาพุธประทานทรัพย์สินเงินทองแก่คุณสุรเชษฐ์ซื่อมากประทานทรัพย์สินเงินทองแก่สจวรเศรษฐ์วงไพศาลประทานทรัพย์สินเงินทองแก่คุณมานะหอมสุวรรณประธานชุมชนบ้านล่าง และขอพระองค์โปรดประทานทรัพย์สินเงินทองแก่ปวงข้าพเจ้าผู้มากราบมาไหว้ด้วยความศรัทธายิ่งแก่องค์พระยาปุริศาสแก่องค์ท้าวเวสสุวรรณขอพระองค์รับรู้รับทราบด้วยญาณบารมีและโปรดประทานทรัพย์สินเงินทองนับแต่บัดนี้หากการใดก็ตามที่ปวงข้าพเจ้าต้องปีชงต้องสัพพระเคราะห์ตัวนอกต้องสัพพระเคราะห์ตัวกลางต้องสัพพระเคราะห์ตัวในต้องสัพพระเคราะห์ตัวใดๆขอพระยาปุริศาสจงกลับร้ายกลายเป็นดีพลิกดวงชะตาราศีแก้ปีชงให้แก่ปวงข้าพเจ้าณการบัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิ นโอมศรีคเนสายะนมหาโอมศรีคเนสายะนมหาโอมศรีคเนสายะนมหาขออัญเชิญ ขณะนี้หลวงพ่อรวยทำการเจิมเทียนชัย เทียนวิปัสสีซ้ายขวาเพื่อเริ่มเข้าสู่พิธีการของการพุทธาภิเษกพระนาคปกเสาห้าคาสโลแปดแปด นิมนต์พระคุณเจ้าสวดจุดเทียนชัยครับ
พุทโธ สัพพัญญุตยาโน ธัมโม โล กุตตโร วโร สังโฆ มัคคะพลัตโถ จะอิเจ ตังรัตนาตยังเอ ตัสสะอานุภาเว นะสัพพทุกขา อุปัทวา อันตรายาจะนาสันตุสัพพโส ที ภ วันตุติ อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณัง มิธัมมังสรณังคัจฉา มิสังฆังสรณัง คัจฉา มิทุติยัมปิพุทธังสรณัง คัจฉา มิทุติยัมปิธัมมังสรณัง คัจฉา มิทุติยัมปิสังฆัง คัจฉา มิตติยัมปิพุทธังสรณัง คัจฉา มิตติยัมปิธัมมังสรณัง คัจฉา มิตติยัมปิสังฆัง คัจฉา มิ อิติปิโสภะคะวา สัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโต กวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสยปฏิปันโน สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ โยปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส ติ ชยาสนากตาพุทธา เชตวามารัง จตุสัจจสพังระสังเยปิวิง สัพพตัณหังกราทโย พุทธา อัตถวิสตินายกาส เพปติภวาเมตตาปรมัตถปา ปันโน นิสังสยังโส โค โน อุเบกขาปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โค โน ภะคะวะ อุเบกขาอุปปา ปันโน นิสังสยังโส โค โน อุเบกขาปรมัตถปารมีสัมป ปันโน สยังโสโคโนภะคะวาทัสสะปารมีสัมปันโน สยังโสโคโนภะคะวาทัสสะอุปปารมีสัม นิสังสยังโสโคโนภะคะวาทัสสะปรมัตถปารมีสัม สยังโสโคโนภะคะวาสมตินัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณัง เอเตนะสัจวัชเช นะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณัง ธัมโมเมสรณังวลังเอ เต นะสัจวัชเช นะโห ตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณัง สังโฆ เมสรณังวรังเอ เต นะสัจวัชเชนะโห ตุเตชยมังคลังขีตังปุราณังนวังนาทิสัมภวังวิรัตจิตายติเกภวาสมิงเต ชาอวิโรหิชันธานีพันติที รายทายังปฏิโป ยิทัมปิสังเก ปณิตังเอ เตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสัพพโรควินิมุตโต สัพพสันตา ชิโต สัพพเวรมติกันโต ยถาธิ โป จ นิพุโต สัพพะเยนะจะสัพพะโร โต สัพพสันตาปวัจจิโต สัพพเว กันโต นิพุโต จตุวังภวสาภิ วิวัชชันตุสัพพโรโค วินัส ติภวัตวันตรายโย สุขีที
เป็นการถ่ายรูป